อันนี้พี่ใช้ฟอกคุมฝูงเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't take it, girl, guess what?
เราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง แต่วันนี้เราทำให้มันดีที่สุด แล้วก็มีความสุขที่สุดก็พอแล้ว สวัสดีครับ ผมคนรักวัวนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ ไปพบกับหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเลี้ยงวัวมา 3 ปี แล้วก็เจอกับปัญหา แล้วก็มีวิธีแก้ และภายใน 3 ปีนี้นะครับ ยังไม่เคยขายวัวเลยครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็กดผ่านไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ย เราไปลุยกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อนครครับ
ครับ
เลี้ยงงัวมาได้3 ปีแล้วครับ
อ๋อคุณนครนะครับพิกัดที่เราอยู่ตรงเนี้ยพิกัดตรงเนี้ยที่ไหนครับคุณนครตอนนี้
บ้านยุงทลายครับตำบลยุงทลาย อำเภออู่ทอง
บ้าน
จังหวัดสุพรรณครับ
อ๋อ <laughs> เลี้ยงวัวมา3 ปี ใช่ไหมฮะ
ครับเลี้ยงมา3 ปีแล้วครับ
3 ปีเลย แล้วไอ้3 ปีเนี่ยครับมันเริ่มต้นยังไงครับลงทุนเท่าไหร่ตอนแรกบอกได้ไหม
ตอนที่แรกผมซื้องัว มันเป็นงัวที่ ท้องมากับมาท้อง
ซื้อวัวท้องมา
แล้วก็ ครับ แล้วก็ลูกแม่ลูกติดมาครับ
แม่ลูกติด
ครับ
นี่คืออายุเท่าไหร่ลูกเขา
ลูกประมาณ3 ถึง 4 เดือนครับ
3 ถึง 4 เดือนอ๋อตอนนั้น
ครับ แล้วก็ซื้อมาแล้วช่วงนั้นยังไม่มีพ่อคุมฝูงไว้ให้ฝูงข้างๆทับให้ครับ เราเป็นสัตว์เป็นรางงัวเป็นสัตว์เป็นอะไรเงี้ยครับ
ครับ ซื้อมาประมาณกี่ตัวครับตอนนั้น จำได้
ประมาณหกตัวหกตัวเจ็ดตัวเนะครับ
ถึงหกตัว
ครับ ประมาณเนี้ยครับ
โอ้โหดูปัจจุบันนะครับทุกคน นะ6 ตัวนะตอนนั้น ภายใน3 ปีตอนนี้มีวัวประมาณกี่ตัวครับ
20ตัวครับ
20
27ตัว26 27ตัวครับ
27 ตัวภายใน3 ปีก็ประมาณ20 ตัวโดยไม่ได้ซื้อเข้าเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับมันเป็นแม่ลูกติดมานะครับ ตอนที่ซื้อมา แล้วก็มาท้องด้วยครับ
อ๋อผมอยากทราบว่าจัดการแบบง่ายๆนะเนี่ยใส่รางวัว ใส่ผ้าเขียวใส่อาหารง่ายๆเลย
ครับ
ตัวนี้บอกได้ไหมลงทุนประมาณเท่าไหร่ไม่ต้องบอกก็ได้มั้งนี่เนาะ
ไม่เท่าไหร่
<laughs> ดูเอา นะครับ
ง่ายๆครับ
นี่คือวิธีจัดการของเราเลย
ครับเอาปลา
น้ำก็ข้างหลังคลองเขากินเองครับ
ครับถ้าแห้งใจก็ตักปั๊มบางทีก็ปั๊มให้ครับถ้าบางทีมันน้ำมันแห้งหน้าแรงนะเดือนเมษามันจะแห้งครับ
เราไม่ต้อง ครับ
เราต้องปั๊มให้มันกินครับมันงั้นล่มลูกงัวไม่ค่อยกินครับ
อ๋อมันหลมวัวมันวัวไม่ค่อยลง
ครับ ปีแรกช่วงมีปัญหาคือ
ครับ
ซื้อมางัวออกลูก
ครับ
แล้วปัญหาคือมันลุกไล่ครับ
อืม
ซื้อมาเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงสาเหตุอะไรเรามือไหม้ครับ
ครับ แล้วรู้ยังทุกวันนี้ว่าเป็นสาเหตุเพราะอะไร
บางคนก็ว่าเกี่ยวกับลูกแม้มันตัวมันเล็กแล้วเขาเอาลูก พอใหญ่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยครับ
เขาก็เล่าให้เราฟัง
ครับ
ว่าพ่อเขาอาจจะใหญ่เกินไป
ครับ
แล้วเขาก็เลยออกลูกใหญ่มาแล้วทีนี้ทำให้มดลูกทะลักเงี้ยฮะ
ครับ
อ๋อ แล้วปีที่สองแล้วครับมีปัญหาไหม
มันก็เกี่ยวกับการ กับตัวงัวแหละครับ
ครับ
มีปัญหาคือ
ครับ
เรามือไม้เรา ทีออกลูกมาเราต้องแบบ เราการดูแลรักษาอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับ
ครับ
ปัญหาเราก็คอยศึกษาคอยถามเข้าอะครับก็คือแบบงัวออกมาบางทีแม่ไม่ให้ลูกกินนม
อ๋อ ครับ
ประมาณเนี้ยครับ
ก็คือปัญหาที่เราเจอ
ครับก็คือ <laughs>
ก็คือเข้าใจครับคือน้องเขาก็มือใหม่นะครับทุกคนเราก็พยายามจะถามเฉพาะสิ่งเหมือนว่าเราอยากรู้ว่าเขาเจอปัญหาส่วนแก้ได้ไม่ได้เนี่ย เขาก็ต้องคงแก้ได้ของเขาแหละใช่ไหมพี่
ครับ
แต่ว่าแรกๆเขาอาจจะไม่รู้ว่าคือปัญหาหนึ่งเลยคือมันลูกไล่
ครับ
เราซื้อวัวท้องมาทีนี้ปัญหาที่สองก็คือลูกไม่ให้ แม่ไม่ให้ลูกกินนม
ใช่ครับก็คือเรามือใหม่เราไม่ค่อยเก่งครับ
ครับผม แล้วพอแม่ไม่ให้ลูกกินนมเราทำยังไงฮะตอนนั้น
ก็เอาเชือกรัดข้าแล้วก็จับรัดแม่มันนะครับ
อ๋อแล้วจับ
เป็นวงแบบล้อมให้มันติดฝั่งหนึ่งครับติดแพงอีกฝั่งหนึ่ง
เลือกจับแม่เลยจับรัดแม่ไว้เลยอย่างนี้เหรอ
ครับรัดข้าไม่ให้มันเตะอะครับ
อ๋อไม่ให้ดีด
ครับ
อ๋อนี่คือวิธีแก้ของน้องเขานะครับ แล้วปีที่สองกว่าๆเนี่ยเจอปัญหาอะไรไหมเรื่องวัคซีนปากเท้าเปื่อยเจอไหม
ก็เป็นครับมาตอนซื้อมาใหม่ก็เป็นนะครับ
ปีแรกก็เป็นกัน
เป็นนั้นเลยครับเป็นเลยครับ
อ๋อแล้วเขา
ก็ไปเอาวัคซีนที่ปศุสัตว์
ครับ
อำเภอมาชีดครับ
แล้วไปเอายากไหมไปบอกเขายังไง
ไปแจ้งเขาครับ
อ๋อไปแจ้งเขา
ไปแจ้งปศุสัตว์ที่อำเภอเลยครับ
เมื่อกี้ผมเห็นพ่อพันธุ์วัวอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวสีแดงเหมือนจะเป็นพ่อ ฝูงของเราเนี่ยเป็นฝูงพัฒนาวัวฝูงหมายความว่าเราตั้งฝูงใหม่
ครับ
ตอนนี้เราพัฒนาเป็นมีวัวพ่อพันธุ์แล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ
แล้ววัวพ่อพันธุ์เลือดร้อยไหม
ไม่ใช่เลือดลอยครับน่าจะเป็นลูกผสมครับผมก็ ไปห้าซื้อเอาอะครับไปห้าซื้อมา
อ๋อ
มันเป็นรูปน่าจะเป็นรูปผสมอะครับ
แล้วอย่างวัวของเราเนี่ยครับผมอยากทราบว่าเวลาขายเนี่ย ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ผมก็ไม่ดูตลาดเลยครับ
ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ขายไม่ได้คิดถึงเลย
ใช่ยังไม่ได้ค่ายเลยครับ
อืม
ก็คือเก็บไว้
ถึงแม่ละ50,000ไหมตอนนี้ตัวนี้ ประมาณ
นะถ้ามีลูกติดผมก็น่าจะถึงแล้วครับ
คือพ่อพันธุ์ตัวเนี้ยครับได้มาใหม่เนี่ยไปพาไปดูหน่อยได้มาใหม่เนี่ยคือเขามีผลงานยัง
ยังเลยครับกำลัง ท้องอยู่ครับ
อ๋อกำลังท้องอยู่
ครับ
กำลังท้องอยู่นี่คือกำลังตั้งท้องอยู่
ครับ
ยังไม่ได้มีผลงาน
ครับยัง
แต่ยังไม่มีผลงานให้เห็นแต่ท้องแล้ว
ครับยังเลยครับ
แต่ท้องแล้วใช่ไหม
ท้องแล้วครับ
วันนี้มีไฟไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มี อ๋อแต่ท้องแล้วนี่คือวัวพ่อพันธุ์ใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
ตัวนี้ทับเป็นแล้ว
ทับเป็นแล้วครับ
โอ้
เพิ่งเริ่มทับเนี้ยแหละครับ
อ๋อเพิ่งเริ่มทับเหมือนกัน
ครับ
นะครับ นี่คือตอนนี้วัวท้องกี่ตัวครับตอนนี้
ประมาณ3ตัวถึง4ตัวครับ
โอ้โหฝีมือเจ้าตัวนี้เลย
ครับต้นตัวนี้เลยครับ
แดงๆนี่ <laughs> โอ้โห เอาละครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นคอกแวบๆพาไปดูคอกแป๊บนึงได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ผมเห็นคอกแล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันง่ายจังแบบนี้ก็ได้เหรออะไรเงี้ย คือเหมือนเป็นเหล็กอันนึงแล้วก็เป็น ผ้ายางใช่ไหมผ้าใบ
มันเป็น
ผ้าเขียวผ้าเขียว
มุ้งครับกันยุงพวกแมลงอะไร
มุ้งกันยุง
ครับ
เนี่ยฮะเราทำคอกแค่นี้เองเหรอ
ครับ
ทำไมไม่มีหลังคาพี่
มันจะแบบนี้มันก็จะง่ายป่ะครับถ้าหลังคามันจะลงทุนเยอะครับ
อ๋อก็คือ มีกรงเหล็กอย่างเงี้ย
ครับ
มีกรงโทษนะฮะมาเข้ามามีกรงเหล็กแบบนี้ แล้วก็มีผ้าเขียวคลุมข้างบน
ครับ
อย่างนี้ก็ได้เหรอมีอันนี้ตรงกลางอันนึง
ครับ
แล้วก็ปล่อยเขาอยู่ในนี้เลยไม่ต้องผูก
ครับก็เอาเขาก็มุงลงกันยุงกันแมลงตอนคืนครับ
อ๋อแล้วฝนตกอะครับ
ฝนตกก็คือถ้าเยอะจัดเราก็จะเค้นขี้ออกครับเอาไปนู้นครับไปตากนู้นครับ
อ๋อถ้าขี้เยอะก็จะเอาขี้ออก
ครับ
เอารถไถมาไถเหรอ
ก็คือตักเอาครับมันมีรถลุนมาตักแหละครับ
อ๋อมีรถลุนมาตักนี่ทางเข้า
ครับ
คือรถเข้าได้
ครับ
รถลุนก็คือรถมอเตอร์ไซค์พ่วงเหรอ
นู้นแหละครับรถจอดรถไม่ใช่รถนั้นนะครับเป็นรถที่ตัก ส้มปูนรถปูนแบบนั้นนะครับที่กระดกนะครับ
อ๋อ อ๋อเป็นรถปูนที่เขาแบบว่าใช้ผสมปูน
เขากระดกแล้วก็ไปทิ้งนู้นแหละครับ
อ๋อคือเราใช้คนตักใส่
ครับ
แล้วก็ไปทิ้ง
ครับ
ดูจัดการง่ายๆนะคอกแบบนี้ ถามนิดนึงคอกอันเนี้ยลงทุนไปเท่าไหร่ครับตอนนี้ ตอนนั้น
ตอนนั้นก็ มันก็คือแพงมันก็ไปซื้อ เหล็กอะครับ
ครับ
ผมก็ไม่มั่นใจว่าคือผมก็ให้ที่บ้านเพราะว่าผมทำอีกทีนะครับ
ถึงหมื่นไหม
ผมก็น่าจะไม่ใกล้เคียงอะครับเหล็กมันก็แพงอยู่นะครับ
เนาะ อ๋อเหล็กมันแพงอยู่
ครับ
ตีไปแผงเท่าไหร่วะ1 2แผงละพัน
แพง
อ่ะตีไปแผงละพันเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 19 20 20แผงตีไป20,000
น่าจะนั้นนะครับผมก็
ผ้าเขียวอีกเท่าไหร่
มันก็คือเรื่องนี้ผมก็ต้องถามพ่อผมครับ
พ่อช่วยอีกแรงหนึ่ง
ครับ
นะครับก็คือง่ายๆเลย โอ้อย่างงี้ก็ได้ด้วยอ่ะผมก็เพิ่งรู้นะ <laughs> ว่าวัวไล่ทุ่งเขาทำกันอย่างนี้แล้วอย่างนี้เขาก็สบายๆนะพี่ไม่มีโรคภัยใช่ไหมครับอย่างนี้
ครับ
ก็อยู่ได้สบายๆ
ครับ
โอ้โหมากระถือใจเต้น ของเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยมาลงทุนถือแต่ประมาณตีไป30,000นะพอถึงเนาะ
ครับก็ไม่น่าจะไม่ถึงอะครับ
ไม่ถึง30,000นะผมว่า ทุกคนมีความคิดว่าประมาณเท่าไหร่คอมเมนต์มาให้ผมดูก็ได้นะครับว่าเท่าไหร่จริงๆอันนี้ผมไม่รู้จริงๆกว้างประมาณกี่เมตร
ฟ้าแพงประมาณสี่นะสี่ซอกครับ
แผง4 ศอก20นี่ก็ประมาณ128 1 125 50 เมตรอ่ะตีไป10 เมตร เนาะกว้าง10ยาว10เนาะ
ประมาณน่าจะนั้นแหละครับ
นะ เนาะ เนี่ยจากนี่ไปถึงนี่นะครับ5 เมตรแล้วก็นู่นก็ประมาณ10นะฮะกว้างประมาณ20 เมตร5 เมตร5 เมตรประมาณ10 เมตรพูดผิด ประมาณ10 เมตรนะกว้าง10ยาว10นะครับ ราคาเขียวทุกคนว่าประมาณเท่าไหร่นะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู นะครับแต่วิธีจัดการของน้องเขาก็ถือว่าโอเค นะครับถือว่าจัดการง่ายๆนะครับแล้วเวลาไปไล่ทุ่งนี่ลำบากไหมเนี่ย
ก็ลำบากนะครับ
ลำบากไหม
บางทีฝนตกพวกอะไรครับ
อ๋อแต่ก็
ถ้าหน้าฝนก็จะผือเปียกครับ
แล้วสมมติว่าเนี่ยเลี้ยงวัวมา3 ปีครับเนี่ย รู้สึกท้อไหม
ก็ มีมั้งนะครับ
มีมั้ง
ครับอดไม่ได้ครับ
อ๋อ
พอดีเห็นรู้ได้รู้มันก็ ให้เหนื่อยครับ <laughs> เห็นลูกงัว
อ๋อ ก็คือเรารักตอนแรกๆที่เราตั้งทำเลยครับเราทำตามเขาหรือว่าเราอยากทำจริงๆครับตอนนั้น
ยากครับยากทำยากเป็นแบบตั้งฟูงให้เยอะๆครับ
อ๋อตอนนั้นคือเรามีความรักอยากจะตั้งฝูง
ครับ
จริงๆว้านะฮะ ก็คือนะครับวันนี้ก็ต้อง นะครับขอขอบคุณคุณอะไรนะครับน้องอะไรนะ
นครครับ
คุณนครนะครับมากๆเลยนะครับที่พูดคุยกับเราในวันนี้นะครับเอาละครับทุกคน ก็ฝากไว้ในหนึ่งฝูงในหัวใจด้วยกันเพราะว่าตอนนี้น้องเขายังไม่เปิดนะก็คือ ถ้า อยากจะตั้งฝูงให้มากๆนะครับแล้วพอตั้งฝูงให้มากเนี่ยสมมติมีสัก40 ตัว เวลาขายขายทีละ10 ตัวอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหม
ครับ
จะขายเวลาขายก็ประมาณหย่านมนะครับเนาะ
ครับก็คือให้นั้นก็ใหญ่นะครับ
ก็ตอนใหญ่ เอาละครับ เรื่องราวก็ประมาณนี้สำหรับคนเลี้ยงวัวมือใหม่ภายใน3 ปี นะครับปัญหาก็มีอยู่แล้วแล้วเขาก็ค่อยๆแก้ไปนะครับเอาละครับใครที่กำลังมองหาที่อยากจะทำเลี้ยงวัวอยู่ก็ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดี นะครับเป็นข้อคิดที่ดีนะครับ ผมว่าทำไม่ยาก นะครับทำไม่ยากแล้วก็ทำง่ายง่ายนะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับคุณนครครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my.